สวัสดีครับคุณผู้ชม เอาละครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะพาคุณผู้ชม มาดูการอัปเดตของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน 1.3 ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้ ซึ่งการอัปเดตครั้งนี้นะครับบอกได้เลยว่ามันมีสิ่งที่น่าสนใจเยอะแยะมากนะครับ เป็นการอัปเดตที่ค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆ เพราะงั้นเรามาดูกันนะครับว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ เรียกได้ว่าเป็นการอัปเดตที่เข้าใกล้เวอร์ชันคอมพิวเตอร์เข้าไปทุกทีแล้วนะครับ เอาละครับสำหรับการอัปเดตในเวอร์ชัน 1.3 มันน่าจะมาพร้อมกับซีซั่นใหม่นะครับ นั่นก็คือซีซั่นที่ 18 นะครับ ยังไม่มีกำหนดแน่ชัดนะครับสำหรับวันที่จะมีการอัปเดตนะ แต่ว่าผมเดาว่าน่าจะเป็นประมาณช่วงวันที่ 15 เดือนหน้านะครับคุณผู้ชม เพราะงั้นเราก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ ว่าจะมีการอัปเดตในเดือนไหนวันที่เท่าไหร่กันแน่นะครับ เอาละครับคร่าวๆประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดการอัปเดตกันดีกว่าครับ ไปกันเลยครับ สนับสนุนโดย Golden เติมเกม บริการเติม UC ราคาถูกกว่าเติมเอง สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย ซึ่งตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นแพ็ครวมมิตร พิชิตใจเธอ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นที่ถูกที่สุดณเวลานี้แล้วนะครับ หากคุณผู้ชมสนใจสามารถติดต่อไปได้ทางเพจ Facebook ของทางร้าน หรือว่า LINE ID ของทางร้านได้เลยนะครับ เอาละครับ มากันที่อัปเดตแรก แผนที่ karakin แผนที่ใหม่ล่าสุดที่มีการอัปเดตเข้ามาในเกม PUBG Mobile นะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์มากๆนะครับสำหรับการอัปเดตของแผนที่ karakin ตอนแรกผมคิดว่าแผนที่วีเคนดิ 2.0 น่าจะมาก่อนนะครับ แต่ที่ไหนได้แผนที่ karakin มาก่อนซะงั้นเลยนะครับคุณผู้ชม โอเค เรามาดูกันดีกว่านะครับว่าเจ้าแผนที่ karakin เนี่ยมันจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะ อันดับแรกครับแผนที่ karakin เป็นแผนที่ขนาด 2x2 ตารางกิโลเมตร มีขนาดเล็กมากๆ พอๆกับแผนที่ลิวิกเลยนะครับ ความพิเศษของเจ้าแผนที่ karakin นั่นก็คือลักษณะภูมิประเทศของแผนที่มันนะครับ ลักษณะของภูมิประเทศนะครับ จะเป็นพื้นที่แห้งแล้ง กึ่งทะเลทรายนะครับ แต่มันก็ยังมีความเขียวชอุ่มของหญ้าอยู่นะครับ และก็ที่สำคัญนะครับ ภูมิประเทศของมันเนี่ยจะเป็นภูเขาซะส่วนใหญ่นะครับเรียกได้ว่ามีภูเขาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ การเอาตัวรอดของผู้เล่นในแผนที่นี้นะครับนั่นก็คือการซุ่มอยู่ตามภูเขานี่แหละครับคุณผู้ชม และนอกจากนั้นแผนที่นี้นะครับ มันยังมีสิ่งปลูกสร้าง กระจัดกระจายอยู่ตามแผนที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเล็กบ้านน้อยอะไรพวกนี้ และนอกจากนั้นนะครับไอเทมนะครับก็จะมีตกตามพื้นตามบ้านตามปกติเหมือนแผนที่ทั่วไปเลยนะครับ จะไม่เหมือนกับในเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับที่จะมีการเก็บทองนะ สำหรับแผนที่นี้นะครับก็จะมีการเพิ่มเข้ามาของปืน เป็นปืนบาซูก้านะครับ เป็นปืนที่มีเฉพาะในแผนที่ karakin เท่านั้น ให้คุณผู้ชมนึกถึงปืน RPG ในโหมด Payload นะครับ แต่มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าเจ้าบาซูก้าเนี่ย มันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ยิงแล้วก็ทิ้งเลยนะครับ แต่ความรุนแรงเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ เกราะ3หมวก3ก็เอาไม่อยู่นะครับ ถ้าโดนเต็มๆ นอกจากอานุภาพในการทำลายล้างแล้ว มันยังมีประโยชน์ในการทำลายกำแพงด้วยนะครับ ซึ่งแผนที่นี้นะครับกำแพงของสิ่งปลูกสร้างสามารถทำลายได้นะครับ ด้วยการใช้ระเบิดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบาซูก้า หรือจะเป็นระเบิดแบบพิเศษที่มีการเพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ sticky bomb ครับ เป็นระเบิดแบบติดกำแพงนะครับคุณผู้ชม นี่ครับ พอโยนไปติดกำแพงแล้วมันจะมีเวลานับถอยหลังนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมที่มีการเพิ่มเข้ามาของแผนที่ karakin นะครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีโซนพิเศษแบบใหม่นะครับ เรียกว่า Black Zone นะ สำหรับเจ้าโซนนี้นะครับ มันจะเป็นโซนที่คล้ายๆกับ Red Zone นะครับ แต่ว่ามันจะมุ่งเน้นไปที่การทำลายสิ่งปลูกสร้างนะครับ ซึ่งเมื่อสิ่งปลูกสร้างเนี่ยโดน Black Zone เข้าไปนะครับ มันจะพังแบบนี้เลย ถ้ามีผู้เล่นอยู่ข้างในสิ่งปลูกสร้างนะครับ บอกได้เลยว่าตายแน่นอนครับผม ไม่รอดแน่นอนนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Black Zone ที่เราต้องระวังในแผนที่ karakin นะ และนอกจากนั้นครับ แผนที่นี้นะครับ ภายในสิ่งปลูกสร้างเนี่ยมันจะมีกำแพงไม้นะครับ ที่เราสามารถยิงทะลุได้นะ แต่ว่าเน้นนะครับว่าต้องเป็นกำแพงไม้แบบนี้นะครับ นี่ครับจะเห็นว่าเราสามารถยิงทะลุได้แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับใช้ในการยิงศัตรูที่เขาหลบอยู่หลังกำแพงแบบนี้ได้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผมสำหรับแผนที่ karakin ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในเวอร์ชัน 1.3 นะครับ คราวนี้เราไปดูอย่างอื่นกันบ้างครับผม สักวันหนึ่งผมจะเห็นคนไทยบินได้ในเกม PUBG Mobile โอ้โห ถึงเวลาแล้วครับคุณผู้ชมที่เราจะบินได้ในเกม PUBG Mobile นะครับ เพราะในเวอร์ชัน 1.3 นี้ จะมีการอัปเดตเข้ามาของยานพาหนะใหม่ นั่นก็คือ Mortar Grinder หรือว่าเครื่องร่อนนั่นเองนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องร่อนนี้มันจะมีในแผนที่อีเลนเกลนะครับ แล้วก็จะมีกระจัดกระจายอยู่ตามแผนที่นะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะ นี่ครับ ซึ่งเจ้าเครื่องร่อนนี้นะครับ มันจะทำให้เราบินได้แบบนี้เลย ซึ่งบินได้สูงมากๆครับ มันจะทำให้เราสามารถมองเห็นศัตรูจากด้านล่างได้ง่ายสุดๆเลย แต่มันก็มีข้อเสียนะครับ ข้อเสียที่ใหญ่หลวงของมันก็คือมันระเบิดง่ายนี่แหละครับ ถ้าโดนยิงเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่กี่นัดครับ และนอกจากนั้นนะครับ น้ำมันก็น้อยด้วยนะ ใครที่จะใช้เจ้าเครื่องร่อนเนี่ยต้องเตรียมถังน้ำมันเอาไว้บ้างนะครับ จะได้บินได้นานๆ นี่ครับคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าน่าสนใจแล้วก็น่าลองใช้มากเลยนะครับสำหรับเจ้าเครื่องร่อนในเกม PUBG Mobile นะ คุณผู้ชมก็รอกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ใช้กันแล้วนะครับ ในเวอร์ชัน 1.3 นี้ เอาละครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าเครื่องร่อน หรือว่า motor glider นะ และนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีโหมดใหม่ที่จะมีการเพิ่มเข้ามาในแผนที่นี้นะครับ จะเรียกว่าโหมดใหม่หรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับ มันก็คือโหมด Team Deathmatch นะครับ แต่ว่ามันจะเปลี่ยนตรงที่ว่าแผนที่ในโหมด Team Deathmatch จะเปลี่ยนไปนะครับ รูปแบบของแผนที่เนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับโกดังของทหารนะครับ มันจะมีเครื่องบินมีเฮลิคอปเตอร์อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มความแปลกใหม่นะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นโหมด Team Deathmatch นะครับ ก็จะได้เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนแผนที่กันบ้างนะครับ คราวนี้เรามาดูฟังก์ชันที่น่าสนใจของเวอร์ชันนี้กันบ้างครับ ฟังก์ชันแรกนะครับเป็นฟังก์ชันในการซ่อนหมวก เรียกได้ว่าต้องถูกใจแน่นอนครับสำหรับผู้เล่นสายแฟชั่น เพราะว่าฟังก์ชันนี้นะครับจะทำให้คุณผู้ชมสามารถปิดหมวกในระหว่างที่เราเล่นเกมได้นะครับ มันจะปิดหมวก 1 หมวก 2 หมวก 3 นะครับ แล้วก็จะแสดงแค่หมวกแฟชั่นที่เราใส่มานั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าฟังก์ชันนี้ที่รอคอยครับผมสำหรับผู้เล่นที่มี skin หมวกเท่ๆนะครับ อย่างเช่นหมวกระดับ epic อะไรพวกนี้นะครับ ก็จะได้นำมาใช้ประโยชน์สักทีนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าเมื่อเราทำการเปิดฟังก์ชันนี้นะครับ เวลาเราเก็บหมวก 1 หมวก 2 หมวก 3 มันก็จะไม่แสดงให้เราเห็นนะครับ แต่ว่ามันจะแสดงเป็นหมวกแฟชั่นที่เราใส่มานั่นเองนะครับ และระบบอีกอย่างหนึ่งที่มีการเพิ่มเข้ามาและก็เป็นระบบที่น่าสนใจเช่นกันนั่นก็คือ ระบบการเพิ่มสถานะการออนไลน์ในเกม มันคืออะไรมันก็คือระบบในการบอกสถานะของผู้เล่น ซึ่งระบบนี้นะครับจะอยู่ในหน้าล็อบบี้นะครับ และมันจะแสดงให้เพื่อนของเราเห็นในหน้า interface เพื่อนด้วย โดยที่ระบบนี้นะครับมันจะมีสถานะอยู่ด้วยกัน 4 สถานะ สถานะแรกนะครับนั่นก็คือ idle ครับ แปลว่าไม่ได้เล่นแค่ยืนอยู่หน้าจอเฉยๆอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สถานะที่ 2 ครับ free to team up นั่นก็คือว่างมาก เหงามาก อยากหาเพื่อนร่วมทีม สามารถเชิญได้เลยอะไรประมาณนี้ครับ สถานะต่อมาก็คือสถานะ do not disturb ก็คือ ห้ามรบกวนกำลังยุ่งอยู่ไม่ว่างอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็สถานะที่ 4 ครับ สถานะสุดท้ายนั่นคือ Stealth ครับ ก็คือสถานะที่จะทำให้เรานี่ล่องหนอยู่นะครับ โดยที่สถานะนี้มันจะไม่แสดงให้กับเพื่อนเราเห็นนะครับ ว่าเรากำลังออนไลน์อยู่ในเกมอะไรประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับระบบสถานะที่จะแสดงให้เพื่อนของเราเนี่ยได้รู้นะครับ โอเคครับคร่าวๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตของเกม PUBG Mobile ในเวอร์ชัน 1.3 ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะที่ดูจนถึงตอนนี้นะครับ ยังไงถ้าผมมีข่าวคราวการอัปเดตของเกม PUBG Mobile เพิ่มเติม ผมก็จะเอามาทำคลิปให้คุณผู้ชมดูอีกนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม CrkzTV ด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า